จุดเนี้ยมันชอบมีปัญหาก็คือเป็นพวกคราบดำนะคะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ พวกด้านข้างนะคะแรปนะคะ ทุกจุดนะคะ เพราะอะไรพี่ตุลทำไมเราถึงแรป
ป้องกันไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอย
อ่าป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้รถลูกค้าเกิดความเสียหายหรือเป็นรอยได้นะคะ มาเลยนะคะ คิวงานมาใหม่อีกแล้วจ้านะคะ Kia Carnival นะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องหอมเช่นเดิมนะคะ เคสนี้ก็อัปเกรดนะคะ เป็นตัว V.1 นะคะ แต่ซึ่งเคสนี้ลูกค้าต้องการที่ใช้โคมเดิมตัวเองอัปเกรดนะคะ แน่นอนนะคะ มาพี่ตูนมาถึงแล้วก็ไม่รอช้าทีมช่างเราทำการเร่งถอดนะคะ ถอดตัวชิ้นยาวเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะอัปเกรดนะคะ แน่นอนนะคะสำหรับพวกงานรายละเอียดต่างๆนะคะ น้องก็หอมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนเหมือนที่ DK พอรถเข้ามาทำไง ทำการกั้นรอยนะคะ เนี่ยพวกด้านข้างนะคะแรปนะคะ ทุกจุดนะคะ เพราะอะไรพี่ตุลทำไมเราถึงแรป
ป้องกันไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอย
อ่าป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้รถลูกค้าเกิดความเสียหายหรือเป็นรอยได้นะคะ และตัวชุดข้างบนนะคะ คือสำคัญมากๆนะคะ ตัวชิ้นนี้นะคะ จุดเนี้ยมันชอบมีปัญหาก็คือเป็นพวกคราบดำนะคะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ และให้ดูนะคะ ตัวไฟเลี้ยวเดิมนะคะ ก็คืออยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่ง ถ้าขับขี่จริงๆ พี่ๆอันตรายมากๆ เพราะมันเป็นจุดอับสายตา โอเคนะคะทีมช่างเราทำการถอดเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ เดี๋ยวน้องออกมารีวิวให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างของเดิมกับของใหม่เนี่ย มันแตกต่างอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมช่างจัดการก่อนพี่ตูนไป หลังจากที่อัปเกรดเสร็จนะคะ นี่ขนาดกลางวันนะคะ พี่ๆดูนะคะ สีเหลืองชัดเจนนะ พอเวลาเปิดนะคะ พี่ๆสังเกต อันนี้ไฟเลี้ยวเดิมนะคะ อันนี้อัปเกรดเพิ่มที่ DK และกระจกมองข้าง พอเวลาเปิดติดและดับพร้อมกันไม่มีดีเลย์ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายเจ้า Kia Carnival นะคะ ซึ่งเคสนี้ลูกค้าใช้โคมเดิมตัวเองนะคะ อัปเกรดนะคะ หลังจากที่อัปเกรดไปแล้วเนี่ย มีอะไรผิดแปลกแตกต่างจากของเดิมยังไง พามาชมเลยมาพี่ตูนนะคะ ก็คือหน้าตาน้องนะคะ ย้ำนะคะว่าหน้าตาน้องเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆให้ดูเลยเนี่ย มองไม่รู้นะคะว่าอัปเกรดไฟเพิ่มนะคะ เนี่ยเพราะงานเนียนงานละเอียดนะคะ และที่สำคัญนะคะ เน้นย้ำว่า ที่ DK เรานะคะใช้โคมเดิมโคมแท้นะคะอัปเกรดนะคะไม่ใช้โคมจีนโคมไต้หวันนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งคือถ้ากรณีที่แบบโคมจีนโคมไต้หวันพังหาร้านซ่อมยากหรือไม่มีร้านซ่อมเลย นอกจากยกโคมใหม่อย่างเดียวมาชมฟังก์ชันการใช้งานนะคะว่าแตกต่างจากของเดิมยังไงนะคะพี่ๆเริ่มฟังก์ชันแรกนะคะ นั่นก็คือชุดไฟเบรกนะคะอ่ะเหยียบเบรกพี่ยี่ นี่นะคะพอเวลาเหยียบเบรกนะคะพี่ๆสังเกตนะคะคือถ้าเป็นเดิมๆนะคะ จะมีซ้ายขวานะคะ ชิ้นกลางจะไม่มีให้นอกจากอัปเกรดไฟที่ DK นะคะฟังก์ชันไฟเบรกไปแล้ว มาต่อฟังก์ชันที่สองนะคะ ก็คือชุดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย นี่นะคะนี่ให้ดูนะคะ สว่างนะคะ นี่ขนาดกลางวันสว่างมองเห็นชัดเจนนะคะ โอเค ฟังก์ชันที่สามกันนะคะ ก็คือโหมดกลางคืน เปิดไฟหรี่ครับ นี่นะคะพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะคะ ขับขี่กลางคืนนะคะ คือสว่างแบบชัดเจนมองเห็นระยะไกลเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือครบนะคะอ่ะเปิดฉุกเฉินครับ นี่นะคะพอเปิดฉุกเฉินปุ๊บหรือระบบการใช้งานก็เหมือนเดิมพี่ๆแต่เน้นย้ำว่าหลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จนะคะ คือสว่างเพิ่มขึ้นและเน้นใช้งานโดยเฉพาะนะคะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆพี่ๆนะคะที่ใช้เจ้า Kia Carnival อยู่นะคะ อยากอัปเกรดไฟให้สว่างเพิ่มขึ้น และเน้นใช้งานนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขาโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น และสำหรับเพียงงานวันนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม